สบายปะลุสบายดีสุุนมัครสอน่ะนะนายเออไพนมาเล่น้ำนะร้านเออน้องไผรเขเจบโบนานู้น้อยไม่รู้เป็นอะไรวันนี้พะลุมาแต่ปลูกม e. ันเพราะว่าไข่แอร์ไ่แอ ายเอ็กหายแอนด์พวาก่บคิงหอนได้บ้างลูกติเฮียง่อนอยบ่บ้างยิงทหอยงหอนเลเดี๋ยวกินยาบางก่อนขั้นบ่อนะก็จะกีภาพไปหาหมอกินยาก่อาลูก อากาศมันเปลี่ยนแปลงกันเลยแบบเด็กมันกับป้าอากาศแทบสุดทันเอากินยาหวานๆเอานมเอานมให้น้องนิดมาจ้ามั่าาฮ่อนอนายจะกินน้ำไงมามาเลยเฮ้ยมาเพราะว่าคิงฮอนกรแกโตกันจะแดงหมดเลย

คนเก่งคแก่งแล้เากำลังอสิเฮ็ดกินมนแต่ว่าบ่อนยานูนยก่อนเอาน้องไปาดเนมอีกอีกันนึงอีกบันนึงน่าสงสารนลูตนอเอาลูกอเอาเดี๋ยวกเซา อมวามาอีกหน่อยนึ่งมอีกหน่อยนึงเก่งค้นเก่งคนเก่งคนเก่งคนเก่งอันนี้โอโอ้่งแ่งห่หายกันใหญ่เลยบู๊งดูนี่แวนานิทหนิ่ไว้ มาเห็นเราจะตกใจเหอหนูน้อยเป็นยังหนากเด้งเอ้มาอีกหน่อยหนึ่งมาอีกน่ยหนึ่งแล้เด็กหนากระเไปเหตุกินต่อเนาะตมไก่สู่ทีมงานกินทีมงานปลูกมันวดเอากดเอา นั่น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 ั่นนนเออคือบเอาไว้าทายเออโอ้โๆ้โม้มอ้นมนมนม้มยาที่หมอพไปจัดให้มือก่อนวังสุดก่อนเขาพาไปพาไปหาหมอเลย <laughs> không kêng, không kêng. con keng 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 con con keng con keng มันจัดยายังหอยกินได้สิทีมันแพ้อากาศห้กินแล้วผัวมันอากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเลยมันก็เลยเหดให้ไข้ท้องก็ยืงกินดียิงก็ดีไข้อืมนะเขาก็พาไปหาหมอตั้งแต่โดนอะไรเลยคนจัดยาให้แม่มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงดูก็เลยป้าอากาศน้ำสิบประทัน

มากินมากินมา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 

อันนี้อ่ะนั่นนั่นนั่นเี่ยวไล่แนวตัวยาเบดิดอนเนี่ยคลาเฟมีนีลามินซาละพักยาไ่ไลยแนวน่นสาสีเออประมาณ กินยาแล้วก็มาเล่นน้ำหลดอาคีดบาทได้ไหมครูงอแงกันใหญ่เลยโอ้เลยขึ้นมายำพันผักพรอนเลยนู้นหน่อยเป็นไข่ไข่แตกมาเลยหนากระแดงแป้งเลยแล้วเออไอตีเอ้โตหอนเอาวนำหนำเขาหนำเขามาไปเอามาลูปกระโตให้ อยู่ทำห้กับเวกอยู่หรเานี่อมิดหยอกกับไรแนนให้อมิดหยอกกับเวียกหยอกบ่บ่ห้หยอกซ้ะทีมงานนันะก็ยัง่นนั่นเฮ้ยนางกางງเง้นางนางแดงไปเบิร์กระโตออกหอนออกลนเอ้ยอมิดหยอกกับไรไปลุ

ตี่ี่ีคนงามคนงามตีคนงามอะไรลูกอ่ากปลูกมันแล้วแลไตอนแรงก็พักผ่อนจาแล้วก็มีเวียกเออ่านดูก็อ้อยกอ้อยออยหยอกดูใช้กอ้อยอันไปบุญมาพ้นไปบุญมาพ้นหมอนยุ เมื่อคืนนี่ก็ไปอยู่เมื่าคืนไปกับบริยูเด็กฮะจดอะไรนะมิ้วยังวันสี่จ้ำ่ไดกิม่อ้ะเ่จะไหก็เศ้าดงเนาะกินยากินยาแล้วก็นอนหับคอนนะลูกเอ้ย มือนีหัวหน้าเพิ่นขึ้นไปเยี่ยมยามปามินนี่ต่อห้องผลิขึ้นไปเพราาะว่เฮ็ดเรียกอยู่เฮือนฮะกับเหลวฮะกับปลูกมันแล้วฮะกับบุกอย่าเมียละอะไรบ้างไหนก็เลยผลิขึ้นเฮ้อจิตไปใช้เฮ้ออยู่ในแม่นายบ่หรือมานาพอเฮ้อหงายงอแงเ,เอาก็สิเดบไปเห็ดกินให้ทีมงานเรากินเนาะ ไปครัวไก่ต่อมานี่ก็สิได้ข้ามื่อพาจากลําปะลงน,นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บาตาแน่เด้อกับนูเนาะไอ้นําซาวไว,ไว้ๆนะลูกเฮ้ยดีๆซาวไว,ไว้ๆหวไวไวน่อยหลายอ่า